สวัสดีพี่น้องที่รัก พี่น้อง ทำไมพระเยซูเจ้าถึงต้องพูดแยกออกมาว่า คนไหนก็ตามที่เชื่อในตัวพระองค์ เขาคนนั้นก็เท่ากับเชื่อถึงพระบิดาเจ้า ผู้ทรงส่งพระองค์ลงมาในโลกนี้ด้วยเหมือนกัน ทำไม นั่นก็เป็นเพราะว่าพระองค์ต้องการจะบอกให้เราทราบถึงรายละเอียดชัดๆของการเชื่อในตัวพระองค์เอง ว่ามันไม่ได้หมายความแค่ว่าเชื่อว่าพระเยซูเจ้า เป็นพระเป็นเจ้าที่ทรงเป็นพระองค์เดียวกันกับพระบิดาเจ้าและพระจิตเจ้าอย่างนั้นเท่านั้น แต่พระองค์ต้องการจะบอกถึงรายละเอียดว่าการเชื่อในตัวพระองค์คือพระเยซูเจ้าที่ทรงเป็นพระเป็นเจ้าและทรงตั้งพระทัยพร้อมกันกับพระบิดาเจ้าและพระจิตเจ้า เพราะก็ทรงเป็นพระเป็นเจ้าองค์เดียวกันนั่นแหละ ไม่ใช่ว่าพระบิดาจะสั่งให้พระบุตรลงมาเกิดเป็นคนตรงๆอย่างนั้นเสียที่ไหน แต่เป็นแค่วิธีพูดให้มันดูเป็นอย่างนั้นเท่านั้นเอง ที่แท้ก็คือพระทรงบอกกับตัวเอง ว่าสงสัยคงต้องลงมาเกิดเป็นคนอยู่กับพวกเรามนุษย์เสียแล้วละ มันถึงจะช่วยพวกเรากลับสวรรค์กันได้ และพระองค์ก็เลยลงมาเกิดเป็นมนุษย์เหมือนอย่างเรานั่นเอง และรายละเอียดในการที่พระลงมาเกิดเป็นคนเหมือนอย่างเรานั้น ก็มีอยู่สองสามอย่างด้วยกัน อย่างแรกคือพระน่ะทรงลงมาทำให้พวกเราดูเป็นตัวอย่างว่าการได้เกิดมาเป็นคนแล้วรู้จักที่จะรักตัวเองให้เป็นพอดิบพอดี ไม่มากไป ไม่น้อยไป คือไม่จองหองถ้าเราจะมีอะไรดูว่าจะมากกว่าคนอื่นเขาหน่อย หรือไม่ไปเสียใจ ถ้าจะมีอะไรมาบั่นทอนชีวิตเราทำให้เราดูว่ามีน้อยกว่าใครเขา ให้เชื่อมั่น ว่าพระรักเราทุกคนเท่ากัน เราแต่ละคน เป็นบุตรสุดที่รักของพระเป็นเจ้า และนอกจากนั้น ก็รู้ว่า คนเราจะมีสวรรค์ จะมีความสุขแท้จริงได้ คนเราต้องมีกันและกันกับคนอื่นเขาให้ได้ โดยเฉพาะในเวลาที่คนอื่น คนเราอ่อนแอลงไปเพราะบาปกำเนิดแล้วด้วย เราก็ยิ่งจะต้องฝืนใจรักกันให้ได้ แล้วถึงจะมีสวรรค์ ความยากลำบากอะไรในชีวิตคนเรา ในโลกแห่งบาปกำเนิด และความยากลำบากในการที่จะ รักตัวเองอย่างพอดิบพอดี ไม่ว่าชีวิตจะดีหรือร้าย รวมถึงความยากลำบากในการที่คนเราจะยังคงฝืนใจรักกันอยู่ให้ได้นั้น มันจะต้องมี อยู่แน่นอน เปรียบเหมือนกางเขน ที่คนเราจะต้องแบกรับและถูก คนอื่นเขานำไปตรึง ถูกโลก ตัวเอง และคนอื่น เขานำไปตรึง จะมีอยู่ในทุกรูปแบบ จะมีกางเขน อยู่ในทุกรูปแบบของการเผชิญชีวิตคนเราจนวันตาย เพราะฉะนั้นก็ขอให้เรา พยายามฝืนใจที่จะรับมันเสีย นี่เป็นอย่างแรกที่พระอยากจะลงมาบอกพวกเราให้รู้กันเอาไว้ แต่ยังมีรายละเอียดอย่างที่สองอีก นั่นคือ ถึงพระ <laughs> จะบอกพวกเรานะ ให้รู้หนทางที่จะกลับสวรรค์กันแล้วอย่างนี้นะ แต่ก็เชื่อว่าคนเรา คงไม่อาจจะทำกันได้ดี จนสามารถจะรู้สึกได้ด้วยตัวเอง ว่ามีความสุขอย่างสวรรค์กันได้ พวกเราจะรู้สึกอมทุกข์จากหนึ่งความยากลำบากในโลกแห่งบาปกำเนิด สอง ความยากลำบากในการที่จะรักตัวเองให้มันพอดิบพอดี ไม่มากไปไม่น้อยไป และสามความยากลำบากในการอยู่ร่วมกันกับคนอื่น พี่น้องที่รัก สามยากนี้ คนเราต้องทนผะอืดผะอมกล้ำกลืนฝืนใจกันอย่างแน่แน่นอน มันรู้สึกถึงความสุข ในการพยายามอดทนฝืนใจ อย่างที่ พระ สอน กันไม่ได้แน่นอน มันยากที่คนเราจะต้องเจอความทุกข์พวกนี้ แล้วสามารถจะมีความสุขในความรักของพระอย่างพอเพียงกันได้ และสามารถจะมีความสุขในการจะรักกันและกันให้ได้ด้วย ทั้งๆที่ก็รู้ดีว่าถ้าคนเรารักตัวเองอย่างที่พระรักและรักคนอื่นเหมือนรักตัวเองกันให้ได้ ชีวิตถึงจะมีความสุขแท้อย่างสวรรค์กันได้จริง เพราะฉะนั้น การลงมาเกิดเป็นคนของพระเยซูเจ้า จึงพยายามจะช่วยเหลือพวกเราอย่างที่พวกเราไม่มีวันจะนึกถึงเข้าใจได้ง่ายๆเลย ยกเว้นว่า จะหักดิบ เชื่อเอาหน่อยเท่านั้นถึงจะรับรู้ได้ นั่นก็คือ ขอแค่พวกเรา มีใจพยายามจะฝืนใจกล้ำกลืนอดทนรับความทุกข์สามประการที่เป็นกางเขนในชีวิตของพวกเรากันเท่านั้น ยอมเต็มใจไปอด ไปตายบนกางเขนในแต่ละเรื่องแต่ละราวในชีวิตของพวกเราสักเสี้ยวใจหนึ่งพี่น้องที่รัก ขอแค่นั้นเอง สัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง อีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ ขอให้เรามโนกันหน่อยพี่น้องเอ้ย มโนด้วยความเชื่อไว้ใจในพระอย่างสนิทใจกันให้ได้ แล้วเราก็จะรับรู้ถึงความสุขในสวรรค์ ทั้งทั้งที่ชีวิต ก็ยังอยู่ในนรกเอ้ย ในโลกกันอยู่นี้นี่แหละ ยังไม่ทันจะถึงนรก พวกเราก็จะแย่กันอยู่แล้ว และรายละเอียดอย่างที่สาม แล้วถึงพระเยซูเจ้าจะมาบอกวิธีเป็นคนดี และมาช่วยแบ่งเบาภาระให้เราถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้นะ เราก็ยังจะแทบตายกันอยู่ดีไม่ใช่จะทำกันได้ง่ายๆเลย เพราะฉะนั้นพระเยซูเจ้าก็ยังบอกกับพวกเราเพิ่มเติมอีกข้อสุดท้ายว่า ไม่ต้องห่วง เมื่อพระองค์กลับสวรรค์ไปแล้ว เดี๋ยวพระเป็นเจ้าพระบุคคลที่สามคือพระจิตเจ้า พระองค์ก็จะคอยช่วยเหลือประคับประคองเราอีกแรงหนึ่ง ไม่ต้องกลัว ว่าเราจะอยู่คนเดียวจะต้องอยู่คนเดียว ในโลกที่ยากลำบากนี้ ยังไงคนเราทุกคนก็จะต้องผ่านความทุกข์ยากสามประการในชีวิตนี้ไปได้ อย่างแน่นอน นี่แหละพี่น้องที่รัก การที่พระเยซูเจ้า บอกว่าถ้าใครคนไหนเชื่อในตัวพระองค์ ก็เท่ากับคนคนนั้นเชื่อในพระเป็นเจ้าจริงๆแล้ว การเชื่อในพระจริงๆมันต้องเป็นอย่างนี้ คือต้องเชื่อลงไปในรายละเอียดถึงตัวพระเยซูเจ้าให้ได้สามประการอย่างนี้ ถึงจะเรียกว่าเขาคนนั้นเชื่อในพระเป็นเจ้าได้อย่างแท้จริง แล้วชีวิตของคนคนนั้นก็จะมีความสุขในความทุกข์ในโลกนี้โลกใบนี้ได้อย่างแน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้อง และที่สำคัญที่สุดเลย เป็นรายละเอียดประการที่สี่ ตรงที่พระเยซูเจ้าบอกว่าก็เหมือนกับว่าคนคนนั้นเชื่อในพระเป็นเจ้า ถ้าเชื่อในพระองค์ ก็เหมือนกับว่าคนคนนั้นเชื่อในพระเป็นเจ้าผู้ทรงส่งพระองค์มานั้น สิ่งสำคัญที่พระเยซูเจ้า ทรงต้องการจะบอก กับพวกเรามนุษย์ทุกคน ก็คือ พระเป็นเจ้าไม่ได้ทรงต้องการให้พวกเรามนุษย์มานั่งเชื่อในตัวพระเป็นเจ้าแต่อย่างใดเลย ถ้าหากว่าการเชื่อในพระเป็นเจ้า มันไม่มีความหมายอะไรกับตัวพวกเราพี่น้อง กับตัวพวกเรามนุษย์เองโดยตรง แต่พระต้องการจะบอกกับพวกเรามนุษย์ทุกคนว่าการที่พวกเราเชื่อในตัวพระเยซูเจ้า เพื่อจะแสดงว่าเราเชื่อในพระเป็นเจ้านั้น แท้จริงแล้วจุดมุ่งหมายใหญ่มันอยู่ที่แล้วสุดท้ายพวกเรามนุษย์ จะได้ย้อนกลับมาพบความสุข ในตนเองกันให้ได้นั่นเอง เพราะความสุขในตนเองนี้ เป็นสิ่งยิ่งใหญ่ที่สุดที่พระ ทรงสร้างที่พระที่ทรงสร้างเรามา ต้องการอยากจะให้ เรา สามารถจะมีความสุขในตนเองให้ได้อย่างนั้น พระ ต้องการให้เรารู้ดีๆว่า ตัวเราทุกคน ก็อยู่ในพระเป็นเจ้าด้วยกันทั้งหมดนี่แหละ ตัวเราแต่ละคน ไม่หวั่นไหว ตัวเราแต่ละคนเราก็ไม่วอกแวกหวั่นไหวไปกับความอยากได้ใคร่ดีเหมือนอย่างอาดัมเอวาอีกแล้ว และนอกจากนั้น พวกเรา ต่างก็มีกันและกันอย่างดีงาม และนั่นแหละ การที่พวกเรา อยู่กับตัวเองได้อย่างดี และ สามารถ จะอยู่ด้วยกัน ได้อย่างดีด้วย นั่นก็เท่ากับเราอยู่กับพระเป็นเจ้า เราอยู่ในพระเป็นเจ้า เราเชื่อมั่นไว้ใจในพระเป็นเจ้าไปโดยปริยายแล้ว เพราะฉะนั้นสรุป ที่พระเยซูเจ้าบอกว่า ถ้าใครเชื่อในพระองค์ ได้ ก็เท่ากับเขาคนนั้นเชื่อในพระเป็นเจ้าได้นั้น พระองค์ต้องการจะบอกต่อไปสุดท้าย นั่นก็คือ พวกเราแต่ละคนต่างเชื่อมั่นในตนเอง เราสามารถจะย้อนกลับมามีความสุขในตนเอง อย่างที่ตัวเรามีคนอื่นอยู่ในชีวิตของเราทุกคนได้ด้วย และก็มีพระอยู่ในตัวเรา มีพระอยู่ในชีวิตของเรากันแล้วนั่นเอง คนเรา สามารถจะมีตัวเองได้อย่างดี มีคนอื่นในชีวิตเราด้วย นั่นก็เท่ากับว่าเรามีพระในชีวิตของเราแล้ว มีพระอยู่ในตัวเราแล้ว พระ ทรงต้องการเห็นเรา มีความสุขในตนเองอย่างเหมาะควรให้ได้อย่างนี้นี่แหละ พระไม่ได้ต้องการให้เรามานับถืออะไรในตัวพระองค์จริงๆจังๆกันหรอก แค่นี้นี่แหละ คือสวรรค์ที่แท้จริง ที่พระอยากจะให้พวกเรามนุษย์ได้มีกันละพี่น้อง พระวรสารนักบุญยอห์นบทที่สิบสอง ข้อสี่สิบสี่ ถึงห้าสิบ ขอขอพระอวยพรนะพี่น้องนะ